على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء ما هم
หลังจากตกอยู่ในความมืดนานหลายปี
كما آمن السفهاء محيط
ในที่สุดนิดอปูเตะวัย เจ็ดสิบสอง ปีชาวอำเภอบันนังสตา ก็มีโอกาสอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน
بالكافرون
ทั้งทั้งที่เธอคิดว่าอาจไม่มีโอกาสที่หวังจะเป็นจริง
مثلهم
นิดอปูเตะมองไม่เห็นนับตั้งแต่ต้อกระจกค่อยๆบดบังการมองเห็นของเธอ จนตาเกือบมืดสนิททั้งสองข้างแต่ข้อจำกัดหลายอย่างระหว่างการเข้ารับการรักษากับโรงพยาบาล ทั้งจำนวนบุคลากร ค่าใช้จ่าย และเส้นทางเสี่ยงต่อการก่อเหตุความไม่สงบ นิดอได้รับการลอกต้อจากโครงการแสงแห่งความหวัง ซึ่งทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด พาแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร นำรถผ่าตัดเคลื่อนที่ลงไปผ่าให้ชาวบ้านในจังหวัดยะลาเกือบร้อยคนเมื่อหกเดือนก่อน
Gelap malam jadi cerah, jadi siang hari jadi malam gelap gelap ne bulan mari gelap tak gari perkara pergi
แกแกบอกว่าก่อนที่แกจะ
pergi sejik. Hmm.
ทำตาผ่าตัดตาค่ะคือลำบากใจทุกอย่างก็เหมือนเหมือนมืดไปเลยมืดไปทั้งหมดเลยแต่พอมาทำตาอีกรอบนึงก็คือสว่างกลางคืนก็เหมือนกลางวันของแกที่ได้มาอ่านคัมภีร์อีกรอบนึงอะค่ะที่ได้เหมือนปกติอะค่ะ
Loni loni mujo besar habis besar.
ก็
Metok
ดีใจที่ แบบอันใหญ่
bomo tolong buat motor mak ni.
หลวงเลย อะไรอย่างเงี้ย
จากสู่แพทย์โรงพยาบาลบ้านแพ้วกลับมาที่เขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาอีกเป็นครั้งที่สองหลังจากข่าวการผ่าตัดครั้งที่แล้วถูกบอกต่อไปโดยคนไข้กลุ่มแรก พวกเขาบอกเล่าให้ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านฟังว่าการลอกต้อไม่น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด ผ่าแล้วมองเห็นไม่เจ็บใช้เวลาน้อย ที่สำคัญพวกเขาจะได้รับการดูแลจากทหารโดยไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนา รอบนี้จึงมีชาวบ้านนับพันเดินทางมารอรับการตรวจด้วยความตั้งใจ
ไม่ง่ายนะคะที่จะได้เห็นภาพความใกล้ชิดระหว่างทหารกับชาวบ้านเหมือนภาพที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของดิฉันค่ะนับได้ว่าโครงการแสงแห่งความหวังกลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นจากที่ชาวบ้านเคยมองว่าทหารเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะมาจ้องจับผิดการกระทำของพวกเขาแต่ปัจจุบันมุมมองและทัศนคติของชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนไปมองบทบาทของทหารว่าเข้ามาเพื่อให้ความช่วยเหลือพวกเขามากยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แค่หมอที่ผู้ป่วยในพื้นที่สีแดงเหล่านี้ซาบซึ้งแต่ความตั้งใจของทหารในการทำโครงการโดยก้าวข้ามเรื่องความขัดแย้งและเหตุรุนแรงส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างทหารและชาวบ้านเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะคือจาก ถ้าดูแล้วผมรู้สึกว่าคล้ายๆกับปิดมือหลังมือเลย ก่อนคือชาวบ้านคิดว่าทหารเข้ามาอยู่ในในพื้นที่เขามาจับจับปิดเท่านั้นเองแต่ตอนนี้พอชาวบ้านมาหาโครงการอะไรเขามาช่วยเหลือ ชาวบ้านเกิดความเข้าใจว่าโอเค ตรงนี้เจ้าหน้าที่ทหารคือมาช่วยแล้ว รู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นอบอุ่นมากขึ้นอ่ะ
สังเกตได้จากว่าครั้งนี้เนี่ย ผู้ที่มาร่วมโครงการเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมาจากที่อื่นปัตตานีนี่นั่งรถทัวร์มาเลย เจ็ดสิบคนเนี่ยมามา มารักษามาตรวจมาตรวจตาตัวเองว่ามีสภาพที่พร้อมที่จะผ่าตัดหรือไม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะผมว่าเข้าใจกัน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 พอสมควรคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพูดเนี่ยคนเราเวลาพูดด้วยสายตาเวลามองตาจะรู้เลยว่าเอ้ยเราแต่ตอนนี้เวลาพูดปั๊บเนี่ยมีความจริงใจ มีมีรอยยิ้มมีคำถามกับเราก่อน มีมีมีจะถามเมื่อไหร่จะทำอีกแล้วก็ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยเขาก็จะบอกเลย
แม้สถานการณ์ในภาคใต้อาจทำให้ภาพของความสงบสุขยังดูเลือนลาง แต่นี่เป็นภารกิจที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าความรักความเข้าใจอาจเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างสันติสุขบนแผ่นดินปลายด้ามขวาน วรลักษณ์ อิศรางกูร ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน